สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูที่เนินนะครับ ติดถนน ลาดยางในหมู่บ้านนะครับ หน้ากว้างเป็น100 เมตรนะฮะ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะสองใบนะครับ อยู่บ้านเจ้าเจริญฮะตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ แปลงนี้ห่างสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญคือหนองหลวงเวียงชัยนะครับ ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เราวิ่งบนถนน 1152 นะครับ ตรงไปก็ไปอำเภอพญาเม็งรายนะครับ แล้วก็สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 95 กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้เป็นสวนป่านะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ได้ปลูกพืชทำอะไร มีต้นลิ้นจี่บางส่วนนะครับ เอกสารโฉนดนะครับ แปลงนี้ห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัย 15 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ25 กิโลเมตรนะครับ ใกล้ๆแปลงนี้อยู่ใกล้ๆถนนบายพาส R3A หรือบายพาสเวียงชัยไทยจีนลาวนะครับ ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ อยู่ในชุมชนเลยนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปามีครบครันนะครับ อีกประมาณ500 เมตรนะครับหรือเราจะเลี้ยวขวา ตรงทางแยกนี้นะครับ เพื่อไปถนนบ้าน จอเจริญนะครับ
อีก 500 เมตรเลี้ยวขวา
ตอนนี้เราอยู่บ้านริงอุนชรนะครับ หมู่ 2 ตำบลดอนศิลานะครับ ก็จะทำการเลี้ยวขวาตรงถนนเส้นนี้นะครับ เพื่อไปสู่ที่ดินที่เรากำลังจะไปดูกัน
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาตรงนี้เข้าไปอีกเป็นถนนดำติดเส้นนี้นะครับ ที่ดินจะอยู่ในชุมชนมีไฟฟ้าน้ำประปานะครับ นี่
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
ใบบ้านจงเจริญหมู่ 12 นะครับบ้านจอเจริญนะครับ ติดถนนเส้นนี้นะครับอีก นี่ครับถึงแล้วครับอยู่ตรงขวามือแปลงต่อจาก แปลงในชุมชนนี้นะครับ นี่ฮะถึงแล้วนะครับนี่ครับ ตัดหญ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอยู่ขวามือนี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นยังไงนะครับ อ่ะนี่ครับถึงแล้วนะครับ อยู่บ้านจอเจริญนะครับ แปลงนี้หน้ากว้างนะครับจากเสาไฟฟ้าโน่นนะฮะ ยาวถึงนี่นะครับ อยู่ประมาณ2ช่วงเสาไฟฟ้านะครับประมาณ100 กว่าเมตรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นยังไงครับ เนี่ยติดถุงดำเลยนะครับ อ๋อปีดีครับ นี่
เจ้า
โอ้ตัดยาแล้วเนาะ
แต่ละ
ลงโลกอีห้องกะ
เออบนขึ้นไปกับไถเอารถไถมาคุ
คุ้มเลยล่ะ เป็นสองเป็นเนื้อเนาะสวนลิ้นจีเนาะ นี่ไปไหนกันเดียว
เดี๋ยวจะไปซื้อขวดก่อน
พื้นที่จะเป็น2โฉนดเนาะไว้เนาะ2โฉนดเป็นสวนลำไยต้นป่าไปทอดตรงไหนปะ สวนลิ้นจี่ครับ ตัดมือแล้วก็ยานี่
ย่านี่ตัดได้หลายวันแล้ว
อีกตัดดีผมงามไม่ของนี่แป้พอมันสักอย่าง หัวนี่กอไหมเฮ้ย
ก็อันแต่จะเอาไป
ล้อมรั้วขอบชิดเลยเนาะ
ประมาณนั้น
2โฉนดเนาะ เป็นสวนลิ้นจี่ทั้งหมดนะครับมีต้นกระท้อนบางส่วนแล้วก็ต้นไม้ป่าด้วยนะครับ นี่ครับ อยู่ในชุมชนไฟฟ้าน้ำประปามีด้านหลังเขารถไถไก่แล้วก็ ด้านหลังเขาไถแล้วก็
เจ้าเขา
นี่ครับมีบนเกณฑ์โดยรอบเนาะ
เป็นสวนลำไยพวก อ๋อรถมาละไหม
ลำไยเขาไถขวางหมดเลยอะ
นี่เล่มไทยละนี่จะเป็นแต่จะตัดหญ้า
แปลงนี้อยู่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ โอ้งามเลยนะเนาะ
อืม มาก็เป็นหินสี่เหลี่ยมเจ็ดหม้อ
สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยเนี่ยครับ ลิ้นจี่ออกดอกแล้วเนี่ย
โรยแล้วเหรอ
ลิ้นจี่ออกผลผลิตแล้วนะครับ
มีเงาะมีกระท้อน
มีเงาะมีกระท้อนนะครับ
ใหญ่
อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาครบครัน เอกสารสิทธิ์โฉนด2 ใบ โหตรงบนนี่ที่เนินเลยเนาะสูงเลยเนี่ย มีล้อมรั้วขอบชิดเลยนะครับ แล้วไปตอนมาไหนก็บี
ไปตั้งร้านขายน้ำอ้อยอยู่บ้านดอนมั้ง
มันตั้งไหนนี่
บ้านดอนศิลาไป
เป็นงานอย่าง
ทางป่าบงเขาขายประจำอยู่หั่นจ้ะ ขายทุกวัน นี่เป็นลำไยกำลังปลูกใหม่
<coughs> นี่ลำไยนะฮะกำลังปลูกใหม่ สองโฉนดเนาะ เป็นเนินสวยนะครับ ปลูกลิ้นจี่เต็มพื้นที่ เขาเรียกไม้มันไม่เห็นสักอย่างเลย
ลำไยกำลังขึ้น
อันนี้ของ
ไถ จะปลูกมันนะกะ มันแป้งเนาะ
จะปลูกมันสำปะหลังนะ มันแป้งผมนี่
แป้งกะ2 บาท
กิโล2 บาท
2 บาท 60จะขึ้น2 บาท 80แล้วน่ะ
ด้านหลังก็ติดสวนลำไยของชาวบ้านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเนินสูงเลยนะฮะ ปลูกบ้านได้เหมาะ
รั่วหมดอะ
ฮะ
รั่วหมดอะมีเสารั่วหลอก
<coughs> โอ้โหที่นี่งามเนาะเป็นโซนเป็นเนินเลยนะเนี่ย อยู่ใจกลางชุมชนหมู่บ้านเลยนะครับ มีถนน ท่านข้างมีถนนนะ
ไหน
อ๋อรั้วมีแนวรั้วเรียบร้อยนะฮะ
เป็นหัว ต้นไผ่นี่เป็นของเขา
ต้นไผ่นั้นก็ใช่นะครับเป็นของที่ของเรานะครับ
จะฟังพูดนั่นแหละ อยู่ในหัวนี่ไง
ด้านหลังก็ติดที่ของชาวบ้านเนาะ ดินดีเนี่ย
ดีจ้ะ
ดินดำนะฮะ ลำไยเพิ่งเอาลงนะครับไม่ถึงปีเลยนะเนี่ย บรรยากาศดีครับอยู่ในชุมชนมีเสียงนกเสียงการ้องเรียกนะฮะ แปลงนี้ผมเคยรีวิวครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เจ้าของ ได้ทำการตัดหญ้าอะไรหมดแล้วนะครับ ไปบีพอมุมเดี๋ยวไปดูแนว ข้างๆกันครับ ดินดำดินแดงนี่เนาะ
ดินมันนี่ปลูกอย่างก็งามอ่ะ
ดินปุ๋ยนี่เนี่ย มันจะผืด หน้ากว้างเป็น100 เมตรเลยนะ
ถึงอยู่ กว้างค่ะ
ตั้งหลังนี่ก็เป็นของไผ่วะ
ไหน
นี่
นั่นของพี่สาวพี่
คนมาขายได้
มาขาย นี่ของแสงล่า
เขาเข้าตั้งไหนนี่
ฮะ
เข้าข้างเลย
อ๋อเขามีถนนอย่าถนนขึ้นปุ้นอ่ะเจ้าถนน
ถนนคนจีนรักถนนเนี่ย
คอนกรีตมันตึกหน้าบ้านพี่สาวฮะ แล้วนี่ก็ถนนมาได้
แต่แปลงนี่แบบมีตังตั้งหลังเนาะ
บะมี
ติดที่ชาวบ้าน
ที่ชาวบ้าน
เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างไม่มีทางสาธารณะครับมันเป็นรั้วนะฮะ
ยาวไปถึงถนนนู่น มุมอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นรั้วนี่ติดที่นี่เนาะ
ที่สวย
เนาะสวยดีเนาะ ราคานี่ต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อรองได้อยู่ค่ะ
กูก็บอกคนเดียวเนาะเจ้าของคนเดียว เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับ นี่ด้านข้างแปลงนะจะเป็นต้นไผ่เนาะต้นไผ่นี่เป็นของเรานะ
ข้างเลย
นี่นะ เราต้องดูแลมันต้นไผ่เนาะ
จ้ะนี่ต้อง
ต้องสางต้องตัดเนาะต้องแต่งดีๆอ่ะ
สางออกถ้ามีใครมาตัดอ่ะ
มันออกนักมันกับข้างน้อยอะนะ
ตัด
แปลงนี้ห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัย15 กิโลเมตร ห่างจากเชียงรายประมาณ25 กิโลเมตรนะครับ
ถนนที่เสร็จก็อยู่ใกล้เลย
อีกหน่อยถนนบายพาสก็เสร็จแล้วนะครับ
นั่นน่ะ
สวนลิ้นจี่สวยเลยนะครับ ก่อนเราพามาหน้าฝนหน้าก่อนนั่นครับ
ยากเลย
นะฮะเป็นสวนลิ้นจี่เนินเลยนะครับ หายากแล้วที่แบบนี้นะครับไม่ค่อยมีนะ
ร่มรื่นดี
ทำบ้านสวนได้สบายเลยค่ะเนี่ย ไฟฟ้าน้ำประปามีหมดเนาะ แปลงนี้ขึ้นตรงกับที่ว่าสำนักงานที่ดินอำเภอเวียงชัยนะครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านสวนฮะไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ แนะนำแปลงนี้ได้เลยนะครับ ต้นนี้จีนนี่กี่ปีพี่ ตั้งแต่ปีของปีเขาแล้วก็เนาะ20-30 ปีแล้วอะ
30 ปีแล้ว
คือผลผลิตทุกปีเลยเนาะ
เจ้า
ไป
ลกขนาดนั้น ได้ตกถึงแบบต่อน้ำต่ออย่างมาใส่กันหมด
ดูแลดีๆเนาะ ทำบ้านสวนให้สบายเลยนะเนี่ย สนใจทักมานะครับ เนี่ยที่ผมเอาโดรนมาอยู่ที่รถที่ข้างๆนี่ฮะนี่คือส่วนของด้านหน้าที่ดินมีน้ำบ่อด้วยก็พี่
นี่แก
มีน้ำก็ดิ ไปดูน้ำบ่อนี่ อันกระสูบจากบ่อนี่ก็ได้กะ
แกถ้าเขาต้องมีน้ำ
แต่ไม่ได้เจาะบาดาลไว้เนาะ
เจ้าเขาต้องต่อมาสำรวจหาน้ำ
โอ้เป็นเนื้อเนี่ยอยากลึกกว่านั้นนี่
มันนี่บันลึก
ก่อนปีแบ่งบ้านดีไหม
นี่ เนี่ยที่เขาถมดินเนี่ย
อ๋อ ก็ไปตื้อจี้จื้อของแม่พี่นะ
บอกอะ
บอก อ๋อได้คือเจ้านายไหมเนาะ นี่น้ำบ่อโอ้มีอยู่นี่พูดก็ได้ เนี่ยน้ำบ่อนะฮะมีน้ำอยู่นะเนี่ย ผมเอาโดรนบินให้ดูนะครับ ว่าด้านบนเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ หน้ากว้างประมาณ100 เมตรได้เนาะ หน้ากว้าง100 เมตรเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมเอาโดรนบินให้ดูนะครับ ว่าข้างบนแนวข้างบนเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ปีนี้รอครับนะเดี๋ยวเอาโดรนมา ดอกดีขนาด นี่ส่วนของด้านหน้าที่ดินนะครับ ติดถนนเส้นนี้เลยนะครับ แนวติดรั้วนะครับมาถึงที่นี่นะครับ ชอบแปลงนี้ทักมานะครับ 0873438755 0882590477 นะครับ คุณนพดลนะครับเชียงรายขายที่ดินนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ